โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า ไอ้ตัวที่เป็น Triathlon Plan นั้นเป็นยังไงบ้าง ผมเข้าไปเซตในตัวของ Garmin เอ่อ Connect นะครับ เนี่ยก็จะมีบอกระยะ Sprint Standard นะครับ มี Half เอาเป็น เอ่อ Sprint ดีกว่า Lake Distance นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ถ้าเป็น Sprint เนี่ยว่ายน้ำเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ จักรยานอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ Running อยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลเมตร ซึ่ง Triathlon Plan เนี่ยจะใช้ได้ที่ เก้าเจ็ดศูนย์ กับ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ในรุ่นอื่นจะไม่มี จะมีอยู่ที่ สอง รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ก็เซตเวลานะครับ เซตเวลาจบภายใน สี่ ชั่วโมงจบภายใน สอง ชั่วโมงแล้วกันนะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นมา Set up Plan นะครับ เป็น Set up Garmin Triathlon Coach นะครับ ซ้อมทุกวันเลย นี่ next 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 ไปก่อน เรารีบ Swim วันไหน ว่ายน้ำวันไหนดี เอาวันนี้แล้วกัน แล้วก็ว่ายประมาณนี้ Strength Training Coach ใส่เข้าไปด้วยนะครับ Find Gym Body Weight อ่า Body Weight อย่างนี้แล้วกันนะ Sprint Plan Garmin Next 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 มาละ เรียบร้อย เรามาดูกันนะครับ จะมีอยู่ในฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันของ Garmin Triathlon Coach เนี่ยที่บอกไปเนี่ยครับ จะมีอยู่ในนาฬิกา สอง เรือนนี้นะครับ ที่สามารถใช้งานได้ก็คือ Forerunner เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ Forerunner ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เอาละเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้ามาแล้วนะครับ Garmin Triathlon Coach นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูซิว่าเขาให้เราออกอะไรบ้าง มีวิ่งวันอาทิตย์ แล้วก็พรุ่งนี้มี Pre-Ride Activation สาม นะครับ แล้วก็มีเบส มีปั่นจักรยานด้วย หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ มีว่ายน้ำ สามสิบห้า นาที มี Core Stability นะครับ มี Sprint ปั่นจักรยานแบบเร็วนะครับ ซึ่งก็จะบอกมาว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ Warm up แล้วก็มีปั่นจักรยานบน สิบห้า time ก็คือปั่นแบบ ใช้พลังวัตต์ที่ สามสี่เก้า สี่หกห้า เนี่ย สิบ วินาทีปั่นแบบ intensity นะครับ สิบห้า ครั้ง แล้วก็ recovery อะไรแบบนี้ โอเค ก็จะไม่มีในนาฬิการุ่นอื่นนะครับ มีอยู่ที่ เก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ห้าเจ็ดศูนย์ เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆครับ มีปั่นจักรยาน sprint มี base มีวิ่งด้วยนะ อ๋อ นี่วันนี้วันพฤหัสนี่ต้องทั้งปั่นทั้งวิ่งด้วยนะ แล้วก็มีเก็บ base ปั่นยาวนะครับ ปั่นยาวอีก สอง ชั่วโมงแบบนี้นะครับ อืม อาทิตย์หนึ่งนี่ก็ฝึกโหดเหมือนกันนะ ไตรกีฬานะครับ เพื่อนๆครับ